โอเคก็สวัสดีครับทุกคนนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ช่องเดิมเพิ่มเติมเดี๋ยวบอก วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับทุกคนคือว่างนะครับ ก็คือตอนนี้ตกงานอยู่นะ เพราะว่าพิษโควิด ก็ไม่รู้จะทำอะไรเลยอัดมาหัดทำ YouTube ด้วยว่ะอัดคลิปมาหัด อัดตัดอัดพูดเวลาเราพูดเราจะได้ไม่เขินกล้องนะครับ ผมเองนะครับผมเป็นคนที่เขินกล้องนะเวลาแบบว่ามีกล้องมา จ่อหน้าตัวเองแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่มั่นใจอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่าผมจะลบสิ่งสิ่งนี้ออกไปจากตัวได้ยังไงเนาะเพราะว่า เวลาเราเจอกล้องเงี้ยเราก็จะประหม่าเราจะเขิน เราจะไม่กล้าพูดหรือว่าเราพูดแล้วเราอาจจะพูดผิดถูกๆอะไรเงี้ยตัวของผมเองจริงๆแล้วก็มีงานประจำอยู่แล้ว YouTube นะผมก็เอามาทำแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นงานอดิเรกอะไรเงี้ยแบบสมมติว่าเราไปนั่นไปนี่เราก็แบบเอออยากอัดวิดีโอไว้ แล้วก็เอามาลงอะไรเงี้ยแชร์เอาจริงเราไม่ได้ตั้งความหวังไว้ว่าเราอยากจะได้รายรับจาก YouTube อะไรเงี้ยถึงไม่มีคนดูผมก็ไม่มีซีเรียสนะทุกคนคลิปหนึ่งคนดูห้าคนหกคนเงี้ยผมก็ลงไปเลย ผมไม่ซีเรียสหรอกแต่เราแค่อยาก มีช่องอะไรเก็บไว้ดูของเราเองอะไรอย่างเงี้ยเออไม่อยากแบบว่าเราไม่ได้ตั้งความหวังไว้สูงนะว่าว่าแบบเฮ้ยเราต้องแบบว่าเพราะว่ามันมันยากนะผมว่าเออมันมันก็ยากอยู่นะคนที่แบบว่าไม่มีชื่อเสียงอะไรเลยแล้วแบบมาเริ่มทำ YouTube อะไรเงี้ยจะดังอะผมว่าก็ยากเพราะว่าเราเราเป็นคนที่แบบทำผมไม่เป็นคนธรรมดามากนะคนธรรมดาเป็นคนที่ไม่มีเอกลักษณ์ไม่มีเสน่ห์ไม่มีอะไรก็ไม่รู้ก้องแก๊งอ่ะเออแต่ว่าก็อยากทำอยากมีช่องอะไรเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยเออ ขนาดชื่อช่องผมยังไม่รู้ผมตั้งชื่ออะไรเลยนะเออแต่ผมก็ต้องศึกษาอีกเยอะนะผมต้องศึกษาว่ามันต้องทำยังไงมันต้องอะไรคนถึงจะอยากดูเราอะไรอย่างเงี้ยก็ โอเคไม่มีอะไรแล้วแหละก็ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันนะแต่ว่าวันนี้แบบว่างมากเพราะว่าผมหยุดงานผมโดนสั่งหยุดงานตอนนั้นผมตกงานอยู่นะตกงานเลยเพราะว่ารัฐบาลเขาสั่งปิดห้างปิดอะไรเงี้ยแล้วผมก็ไม่ได้ทำงานผมก็เลยไม่รู้จะทำอะไรตอนเนี้ยเออก็เลยแบบว่าถ้าใครแวะเข้ามาดูคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด อะไรกด subscribe ใช่ไหมแล้วก็คอมเมนต์เหรอเออคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าผมมีคลิปอะไรที่แบบว่าที่ผมทำ ไปเที่ยวเล่นเกมฟังเพลงอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวผมจะเอามาลงแล้วก็ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ